ความเดิมตอนที่แล้ว พระเอกของเราถูกปฏิเสธในการเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรฉู่ แต่อย่างไรก็ดี เขาก็ได้รับเชิญให้เข้ากับกลุ่มพันธมิตรแห่งปีกแทน ซึ่งเป็นพันธมิตรอันดับหนึ่งของนิกายมังกรฟ้า แต่กลับถูกพระเอกปฏิเสธไป วันเวลาในการล่าโอสถทิพย์ก็ได้เริ่มต้นขึ้น พระเอกนั้นสามารถล่าหญ้าทิพสุธาได้ ซึ่งเป็นพืชชั้นต่ำพบเห็นได้ในบริเวณหุบเขาชั้นนอก แต่เมื่อเขาเข้าสู่ชั้นกลาง เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ยิ่งชั้นในแล้วยิ่งไม่ต้องพูดถึง หลังจากนั้นก็มีสมาชิกของกลุ่มพันธมิตรฉู่เดินออกมาจากชายป่า และได้เจอกับพระเอก และแล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไร พระเอกจะต้องเจอกับอะไร โปรดรับชมต่อได้เลยครับ เชียวเฟิงข้าว่าเจ้าคงเก็บพืชวิญญาณได้ไม่มากไปกว่าข้าหรอก ตลอดทั้งวันมานี้คงไม่ได้สักต้นเลยสินะ ไม่เลย ข้ากับเจ้านั้นต่างกัน พวกเจ้ามีกัน5 คน แต่กลับไม่ได้อะไรเลย ข้าไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมฉูเย่จึงส่งพวกเจ้าที่ไร้ประโยชน์มาที่นี่ พวกไร้ประโยชน์อย่างพวกเจ้าก็ได้แต่วิ่งวุ่นกันโดยไม่ก่อประโยชน์ใดๆขึ้นมา นี่พวกเจ้าออกมาเที่ยวเล่นกลางป่ากันแค่นั้นหรือ พวกเจ้ามีเสบียงปันส่วนเหลือเฟือนักหรือไง ชูเฟิงหยุดกล่าววาจาไร้สาระสักที เจ้าอย่าได้ปากดีไปหน่อยเลย ถ้าโดนหมากัดเราก็ต้องกัดมันกลับ พวกเจ้าว่าจริงไหมยะโสโอหังยิ่งนัก ถ้าเจ้ายังกล้าใช้วาจาล่วงเกินคุณหนูอีก ข้าจะอัดเจ้าให้พูดไม่ได้อีกต่อไป ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้ามีความสามารถที่จะทำได้อย่างที่พูด ก็ลองเข้ามาได้เลย ในทันใดนั้น ฉูเกาหยุดการเคลื่อนไหวและรีบถอยหลังออกมา เมื่อสายตาประสานกับฉูเฟิง ก็ได้สัมผัสถึงพลังบางอย่าง ไม่จริงใช่ไหม มันเพิ่งบรรลุทิพยุทธ์ห้วงที่สี่ได้ไม่นานวันนี้ แต่ทำไมจิตสังหารถึงได้รุนแรงเช่นนี้ ฉูเกากลืนน้ำลายเฮือกใหญ่ แล้วตัดสินใจถอยหลังกลับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ฉูเช่และคนอื่นๆล้วนทำตัวไม่ถูกทำไมฉูเกาถึงถอยหลังหนีโดยที่ไม่แม้แต่จะปะมือสู้ ฉูเกา นี่เจ้าเป็นอะไรไป คือว่าข้าเลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆ หญิงนางเห็นฉูเกาที่หมดสภาพในเวลานี้ทำให้นางต้องกัดฟันด้วยความโกรธ แต่นางก็ไม่รู้เลยว่าจะต้องทำยังไงต่อไป นางทำได้แค่มอบวาจาดุร้ายให้แก่ฉูเฟิง ฉูเฟิง เหมือนว่าเจ้าจะเติบโตขึ้นมากเลยนะ และการประลองประจำตระกูลครั้งนี้ พี่ชายของข้าก็จะกลับมา เจ้าพร้อมที่จะถูกพี่หงเฟยสั่งสอนแล้วหรือยัง ข้าขอเตือนเจ้าเอาไว้เลยนะว่า ทางที่ดีเจ้าไม่ควรจะกลับไปที่บ้านตระกูลฉู่ของเรา ไม่เช่นนั้นข้าจะตามพี่หงเฟยให้มาสั่งสอนเจ้าให้หนักกว่าเดิม ชูหงเฟย ตระกูลชูเมื่อ7 ปีที่แล้ว ชูหงเฟย บุรุษที่เคยสร้างความอับอายให้แก่ชูเฟิงในอดีต ชูเฟิงไม่เคยลืม เมื่อเขาอายุ8 ขวบ เขาถูกชูหงเฟยวัย10 ขวบลงมือเสียจนยืนไม่ไหว และทำให้เขาต้องนอนพักฟื้นไปกว่าครึ่งเดือน ลุกขึ้นมาสิ หรือว่าเจ้ากลัว หยุดร้องได้แล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ ชูเฟิง เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพี่จะล้างแค้นให้น้องเอง แต่ทว่าชูกุอยู่กลับเป็นฝ่ายพลาดพลั้งโดนลงมือกลับมาเช่นกัน เหตุการณ์เหล่านั้นเปรียบเสมือนหนามแหลมทิ่มแทงหัวใจของชูเฟิง หนามที่สร้างความเจ็บปวดแสนสาหัสให้กับเขาตลอดมา เว้นแต่ว่ามันจะถูกถอนออก พวกเจ้าทั้งสองคนช่างอ่อนแอยิ่งนัก ชูเซ่เจ้าจงไปบอกชูหงเฟยว่าข้าจะกลับไปร่วมในการประชุมประจำตระกูล และให้มันเตรียมพร้อมที่จะคุกเข่าและร้องขอชีวิตต่อหน้าข้า และตอนนี้พวกเจ้ารีบออกไปให้พ้นจากหน้าข้าสักที ไม่อย่างนั้นข้ารับรองได้เลยว่าเจ้าจะต้องเสียใจที่ไม่ทำตาม ถ้าเป็นตามปกติชูเซ่คงจะโต้เถียงกับชูเฟิงกลับไป แต่ในตอนนี้นางรู้สึกตัวได้ว่านางไร้ความกล้าที่จะทำแบบนั้น ขณะนั้นจิตสังหารที่ชูเฟิงปล่อยออกมาก็ทำให้นางเข่าอ่อน และแทบจะรั้งกายไม่ให้ล้มลงไม่ไหว นางรู้เลยว่านี่คือความรู้สึกที่เรียกว่าความกลัว สุดท้ายชูเฟ่ก็ไม่อาจกล่าววาจาใดๆออกมาเพิ่มเติม นางหันหลังกลับเพื่อเดินลึกเข้าไปในภูเขาและผืนป่า ชูเกาและพรรคพวกคนอื่นๆ รีบเดินตามนางไปในทันที พวกมันรู้ว่าไม่อาจต้านทานจิตสังหารของฉูเฟิงได้อีกต่อไปเช่นกัน ยังไม่ทันที่ฉูเฟิงจะเดินไปได้ไกลสักเท่าไหร่ เขาก็ได้ยินเสียงแหลมตะโกนก้องออกมาจากป่า เสียงนั้นเป็นเสียงฉูเย่ไม่ผิดแน่ อย่านะ อย่ามาโดนตัวข้า ปล่อยข้านะ ปล่อย ปล่อยข้า ชูเฟิงชะงักขมวดคิ้ว ลังเลอยู่ชั่วขณะหนึ่ง แล้วเขาก็ตัดสินใจวิ่งไปยังทิศทางที่มาของเสียง